สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง มิราเคิลนะครับ แต่ไม่ใช่มิราเคิลนะครับ มิราเคิลมันคนละอัน อันนี้มิราเคิลแต่ วันนี้นะเราก็จะมา รีวิวแคนของผมเองว่าเขาไม่ได้เล่นมาหรือเปล่า ดูจากสภาพแล้วแบบไม่น่าจะเล่นกันหลายคนเลยนะครับ แต่ว่าต่างประเทศ นะครับผม นี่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 ทุกคนนี่นี่นี่อ่ามาแล้วมาแล้ว ผมจะลองเข้าแบบเยอะๆดูนะทุกคนวันนี้ก็จะลองเข้าแบบเยอะๆดูนะฮะ ผู้ติดตามนะขอให้ผู้ติดตามถึงแบบขอเยอะๆเลยครับ ถ้าผู้ติดตามเยอะผมจะให้รางวัลนะฮะอ่าฮะอ่าฮะ ทำไมที่ผมไก่วะ มันดีจริงๆ ทีมกู โอ้ย เฮ้ย ดีจริงๆเลยกูคนเดียวที่กูต้องมาเปียก นะครับ
ตามมา
โอ้รู้เลยน่ะโอ้ย โอ้บอกแล้วว่าอย่า เออ เรียบร้อยเออเออ ดีท็อก ดีท็อกเลยทีนี้ อ่าเรียบร้อย ข่วยโอ้ยมันเป็นอะไรกันเนี่ยบอกเลยว่าอย่าเพิ่งไอ้นั่นสิ กูยังไม่โฉมเลยแม่งอยู่ดีมันส่งเสียงมาแล้ว แล้วโอ้ยบอกว่าช่วยด้วยกูยังช่วยมึงไม่ได้เลย มึงต้องมาช่วยกูก่อนว่ากูกำลังจะตายแล้วกูอยู่ในที่โคตรจะอันตรายเออ <sighs> ความจำผมแบบ เนี่ย พอแบบ เพื่อนคือผมเคยเจอเพื่อนกากมาก่อนแล้วเออ เพื่อนกากสุดอ่ะ อ่า มึงปิดป้ายไปเหอะ ไอ้สัตว์ เออเรียบร้อย อ่าเรียบร้อย ปิดไม่เหอะ รำคาญเสียงมึงว่ะเสียงมึงเหมือนแบบอันโตนิโอจริงๆเลย เจ้าก็เสียง โอ้ย กูอยู่ เออยิงสิยิง แล้วมันก็มาชุบกูสิ เออ ไอสัตว์ไม่ชุบกู กูซุบกูแม่งโอ้ย โอ้โห โอ้ย ก็เพราะมึงทำกันอย่างนี้ไง โอ้ มันมันไม่ค่อยตั้งใจเล่นกันน่ะ มึงมัวแต่เปิดไมค์มันก็ไม่ตั้งใจอ่าเรียบร้อย เพื่อนมึงเป็นไรอ่ะ ไม่ต้องมาเล่นก็ได้ เออ เออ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 ตายสิเออ ผมแบบผมรำคาญพวกที่แบบ แบบมันถ้ามันทุบนะเออดีถือว่าดีอยู่เออแต่ตอนเนี้ยมันทุบนะทุกคนแต่ แต่มันทุบไม่ไหวไง ตอนโอ้โหแบบ แม่ง กูรำคาญกับไอ้พวกที่แบบมันชอบตุยหลังว่ะ ถ้าแม่งมึงมาตุยหลังกูนะ กูจะไปตุยตูดมึงกูจะไปอัดตูดมึงแค่นั้นแหละ กูจะไปอัดตูดมึงละ ถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิปลงวิดีโอแถวๆนี้แหละทุกคนก็อย่าไปดูฮะมีแต่คำหยาบครับช่องผมมันมีแต่คำหยาบทุกคนอย่าดูครับอย่าดู แล้วก็อย่าเอาตามเอาไปใช้นะครับ ผมทำได้แค่คนเดียวเพราะว่า
First blood.
มันหัวร้อนจริงๆแบบทุกคน เออดีเดี๋ยวที่แบบ ได้สักคิวนึงก็ยังดีอ่ะ ได้สักคิวนึงอ่ะก็ยังดี ก็ยังดีอยู่ ได้มาสักคิวนึง
Double kill.
เย็ดเย็ดเย็ดชาลู
Triple kill.
โอ้ โอ้ยเพื่อนมึงไม่ตั้งใจเล่นนะโอ้ เกือบชนะและ โอ้ย โอกาสที่มึงจะมีดีอะแม่งไม่มีดีแล้ว โอ้ เหม็นปากว่ะ ไว้เอ้ยแม่ง กู บอดทั้งนั้น แพ้เพราะไอ้พวกนี้เลยครับแม่ง บอกเร็วไม่ต้องเล่น กูต้องการคนโหดๆกูไม่ได้ต้องการพวกมึงโอ้ตายแล้วทุกคนตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแพ้แน่ทุกคนตานี้คือ แพ้เลยว่ะทุกคน
First blood.
เออดี ดีที่แบบตักน้ำทันนะ เอ้ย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  หนีก่อนทุกคนหนีก่อนเอ้ยหนีก่อนหนีก่อน เออไม่ไม่เห็นกูทีเออ เปิด อะวัด โอ้ เพื่อนเอาอีกแล้วอ่ะ แม่งโง่อีกแล้ว แม่งโอ้ เออ กูไม่เอาดาวก็ได้ แม่ง ดีจริงๆกับเพื่อนแบบนี้เนี่ยโอ้ สรุปว่ากูไม่ได้ดาวเพราะพวกมึงนี่แหละแม่งอย่าเอา มึงเอาแรงไอไอแม่งมาเบรกโอ้ น่ะกูมันตึงมึงเข้าใจไหมถ้ามึงเอาแบบแพทตินัมสามมาเบรกมันตึง โคตรตึงเลยทุกคนบอกเลย
First blood.
แบบ มันทำให้ผมแบบ หมายคุยว่า หมายคุยว่า เพื่อนกาก เพื่อนโอ้โหมึงชอบอะไรคิวกูมึงไม่ต้องมาเลย มึงลาดคิวกูมาโดยตลอด
ช่วยด้วย
ไปตายแทนผมก็ดีแม่ง แม่งอยู่ดีแม่งมันก็วิ่งไปตายเลยเว้ย มีเปล่ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่าวะ อวดท่าว่ะ ทำไม อวดท่าหน่อยก็ไม่ได้ มึงพากูกากไงมึงเข้าใจไหมว่ามึงพากูมากากอะ เอ้ย แม่งมันจะมาลัดคิวกูก็เพราะอย่างนี้ที่แบบแม่ง ถ้าผมอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ถ้ามันลัดคิวผมนะ ไม่ให้รางวัลหรอกเออเรียบร้อย เอ้ยโอ้ แม่งมันมันไม่ยิงกับทางนั้นนะ แม่งมันไม่สกัดให้เอ่ยโอ้บอก แพ้ แพ้แพ้เออเรียบร้อย กูก็ไม่มึงมันจังมึงกูไม่ต้องการพวกมึงแล้ว เนี่ย พอกูเห็นพวกมึงแล้วแบบมันกากอ่ะ มันรู้สึกแบบมันรู้สึกกากอ่ะเออเรียบร้อย อย่าลงเถิดครับ